ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้เราจะมาเปิดถุงของ อินทผลัมที่เราห่อไว้นะครับตัวนี้อัมเอสดาฮานนะครับ มันก็เริ่มเข้าสีแล้วนะครับเราห่อไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับวันนี้เราก็แกะ ถุงออกมานะครับเพื่ออะไร แกะมาดูว่าที่เราแกะออกมาเราจะได้เห็นว่า เอ่อเจ้าอินทผลัมที่เราห่อไว้อะ มันมีเชื้อราไหม กับผลที่มันเน่าเราก็จะเอาออกไปนะครับ เพื่อจะให้มันไม่เกิด ความเสียหายนะครับจากลูกลูกที่มันไม่เสียอยู่แล้วก็ ให้มันโดนแดดบ้างครับเพื่อให้มันรับคลอโรฟิล พอเราทำแล้วนะครับนี่ครับเราแกะออกมาถุงนี้มันเล็กนะครับนี่ครับมันก็จะมีผลที่มันเสียอยู่บ้างนะครับเราเอาออกนะครับ ตอนนี้เรามันเป็นจั่นเล็กนะครับ ที่เราห่อไว้วันนี้เราก็จะ เอาออกนะครับนี่เราเอาเสียบไว้ไม่ไม่ให้อะไรมารบกวนมันนะครับใช้ ใช้ กิ่งมันนะครับที่มีหนามอยู่เราเสียบเข้าไป โอ้ออกยากก็ไม่ต้องเอาออก เดี๋ยวดูที่ว่าออกยากจัง นะครับ เราค่อยๆเอาออกนะครับมันมีหนาม นะครับนี่ครับมันเข้าสีแล้วนะครับ เอาร่วง นี่นะครับสีสวยงามนะครับ นะครับมันก็จะมีเสียบ้างนะครับร่วงออกมานะครับ นะครับอันนี้มันก็จะได้ ผลที่สวยงามนะครับนี่ครับเข้าสี สวยนะครับนี่ครับ นี่คือผลของอัมเอสนะครับ สวยงามครับลูกใหญ่นะครับนี่ครับเทียบกับหัวมือนะครับ นี่คืออัมเอสอายุ ปีครึ่งนะครับนี่ครับร่วงลงมาเนี่ยครับลูกผลที่ร่วงลงมานี่นะครับ มันก็จะมีลักษณะคือไม่ค่อยสมบูรณ์จะเหี่ยวอยู่บ้างนะครับที่มันเหี่ยวเนี่ยเพราะว่าสาเหตุคือน้ำไม่พอนะครับแต่ตัวนี้ ลูกนี้มันก็มีตำหนิอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงเอาให้คนถ่ายชิมนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นผลที่เรา ห่อไว้นะครับ เป็นยังไงครับ
กรอบมั้ง อันนี้มัน แทบไม่มีความฝาดเลย แต่ยังไม่หวานมาก
ครับสีสันสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมหลายๆต้นนะครับต้นนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่เราให้ดูวันนี้คือเราจะมา ให้มันได้รับแสงแล้วก็ดูว่ามันเสียหายไหมนะครับ ก็มีเสียหายนิดหน่อยนะครับไม่มากครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ครับสีสวยมากเลยครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับสูงแค่เมตรเดียวนะครับ เป็น อ่าผมเรียกซามานี่แต่เขาเรียกกันซายานี่นะครับ เป็นทานผล สุกนะครับ ผลแห้งนะครับนะครับ สีมันสวยครับ ลูกก็ใหญ่นะครับ ลูกไม่ไม่ไม่เล็กนะครับ ลูกก็เหมือนเหมือนกันอัมเอสนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่สีจะสวย ออกมาสวยงามนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหน่อจาก ซื้อหน่อมานะครับ ซื้อหน่อมาจากทางเน็ตนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นอัมเอสเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผลออกมานะครับ นี่ครับ ถุงนี้เป็นถุงเล็กนะครับ ที่เราใช้ถุงชุนฟงถุงเล็กเพราะว่าเป็นจันเล็กนะครับห่อไปเสร็จแล้วพอมันโตขึ้นมา ถุงก็ไม่พอนะครับ จริงๆแล้วควรจะใช้ถุงสีน้ำตาลนะครับ ถุงพวกนี้ถึงจันมันจะเล็กนะครับ พอลูกมันโตนะครับเนี่ยครับ ถุงชุนฟงขนาดนี้ไม่พอนะครับ ต้องใช้ถุงสีน้ำตาลขนาดใหญ่นะครับ นะครับ เราเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ ผลที่สวยงามนะครับ ไม่มี ไม่มีเชื้อรานะครับ เราแกะออกมานะครับ ไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรนะครับ สวยงามครับ ก็ไม่ถูกแมลงรบกวนนะครับ ก็ ถือว่าดีทีเดียวครับ นี่ครับ ดูนะครับ มันเข้าสีแล้วนะครับ นี่ครับ เอาร่วงก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้าสีแล้วนะครับนี่ สวยงามนะครับ เราตากแดดเอาไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะห่อกลับไปเข้าที่นะครับ นี่ครับ สวยครับ สีเข้าสีแล้วนะครับ นะครับ ดูจากลูกนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอ่าที่ น่าจะพอพึงพอใจนะครับ เรามาดูบาฮีกันนะครับ ต้นนี้เป็นบาฮีนะครับ พอเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับ ก็ลูกใหญ่ทีเดียวนะครับ พอกันนะครับ แต่บาฮีนั้น ก็เริ่มเข้าสีนะครับ แกะออกมาเพื่อ ทำความสะอาดเอาผลที่มัน เสียออกนะครับ ผลที่ไม่เสียก็ยังอยู่ข้างใน อันไหนที่มันเสียก็จะร่วงออกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะห่อกลับไปเข้าที่นะครับ ตอนนี้เราให้มัน ให้ได้รับแสงสว่างนะครับ ให้รับคลอโรฟิล เอาไปลองชิมดูนะครับ อ่ะ
มีเชื้อราก็ทิ้งเลย
ครับ ถ้ามันมีเชื้อราบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เด็ดออกนะครับ ตอนนี้มีสามจันนะครับนี่ครับ ตรงนี้อีกสองจัน นะครับจันนี้ แต่จันนี้จะเห็นถนัดกว่านะครับจันนี้มันจะแสงสว่าง ตอนนั้นจะหลบหลบอยู่ นะครับแต่จันนี้จะเห็น นะครับแสงสว่างนะครับนี่ครับเป็นที่เราตัดไว้ตอนที่จันมันออกที่แรกเราก็ตัดอันนี้เราตัดอ่าปลายจันมันออกแล้วก็ตัดให้มันสั้น นะครับจะเห็นว่าเอ่อ เราจะมีแค่ เส้นหนึ่งจะมีแค่สิบผลนะครับส่วนใหญ่จะมีประมาณนั้นนะครับถ้าเราคัดไว้นะครับประมาณสิบผล ครับประมาณสิบลูกนะครับนี่ครับ เราตัดให้สั้นนะครับเราไม่ได้ตัดให้ยาว นะครับ อ่าจันเส้นหนึ่งเนี่ยก็มีประมาณสิบนะครับนี่ครับ อันนี้เก้า อันนี้สิบสิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็เก้านะครับที่เราเราอ่า ประมาณการไว้ตัวนี้ก็ จันอ่าเส้นนี้ก็สิบนะครับนี่ครับเข้าสีแล้วนะครับนี่ครับ โอเคนะครับครับหลังจากที่เราตากแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาเก็บเข้าที่นะครับ เราถุงนี้ห่อไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้ เอ่อ ป้องกันไม่ให้หนูหรือกระรอกมากินนะครับเพราะถ้าเราไม่ป้องกันไว้ เราใช้กระดาษอย่างเดียวเราก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะมันอยู่เตี้ยนะครับว่าเราจะถูก เอ่อหนูหรือกระรอกอะไรต่างๆมากินหรือเปล่านะครับ เราก็ ห่อด้วย ตะข่ายไปก่อนนะครับถ้าเราห่อด้วยตะข่ายโอกาสที่ เขาจะมากินก็คงน้อยนะครับ งานป้องกันดีกว่านะครับยังไง ยังไงเราก็ยังมีโอกาสได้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 กินนะครับถ้าเราปล่อยไว้เราแทบจะไม่มีโอกาสได้กินนะครับเพราะว่า มันเยอะมากเลยครับหนูกับ เอ่อเท่าที่เราเห็นนะครับ นี่เราก็ดึงกลับเข้ามานะครับเข้า เอ้เราจะห่อเป็นลูกอมหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็บีบไว้ก่อน กระดาษเชือกมันมีอยู่ก็ผูกให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลย จะได้ไม่ต้องมาทำใหม่ ไม่ยากนะครับเวลาห่อกลับเข้าไปนะครับ เพราะทุกอย่างมาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่ ติดกลับเข้าเข้าที่ไปนะครับ ตะข่ายถ้าเราเย็บเป็นถุงก็จะเข้ายากนะครับแต่ถ้าเรา ถ้าเราไม่ต้องเย็บเป็นถุงนะครับให้มันสามารถที่จะ เปิดออกมาได้ก็สบายสบายกว่านะครับ เวลาเราห่อ เราก็พยายามจับมันเข้าไปใกล้ๆกันให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วเราขมวดขึ้นไป ดึงถุงนี้กลับลงมา ถุงใหญ่อย่างนี้นะครับก็ดีนะครับ แล้วก็ขมวดปลายนั้นไว้เข้าไปข้างในนะครับ แล้วเราก็มา ผูกเป็นลูกอมไว้ตรงนี้นะครับให้มันโป่งนิดนึงนะครับ ปิดหัวปิดท้ายแล้ว ก็ ดีกว่านะครับยังไงเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม มาลดน้ำเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า น้ำน้อยไปหน่อย เดี๋ยวนี้จะเปิดน้ำเพิ่มเข้าไป